บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สลามค่ะนักเรียนชั้นป สาม นะคะ ตอนนี้ตอนเช้าฝนตกกำลังดีเลยนะอ่ะตื่นนอนกันแล้วมาเรียนวิชาภาษาไทยกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูขอเข้าสู่บทเรียนเลยนะ เนื่องจากวิดีโอครูมีจำกัดเวลานะคะ มันให้ครูพูดแค่ห้านาทีเอง ไม่รู้ว่าจะทันไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันพร้อมๆเลยนะคะ นักเรียนจะไม่เห็นหน้าครูเลยนะ ส่วนตรงนี้ครูจะให้นักเรียนทำการบ้านลงในสมุด เขียนเหมือนครูเลยนะคะ ไอ้วงกลมตรงนี้นักเรียนไม่ต้องเขียนนะคะ วงกลมสีชมพูนี้ไม่ต้องเขียน เขียนตัวเลขไทย ตรงไหนมีวงเล็บก็เขียนวงเล็บ ตรงไหนเป็นจุดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าและมีจุดก็เขียนเหมือนครูนะคะอ่ะเปิดลงในสมุด เปิดสมุดแล้วก็เขียนบรรทัดแรกว่าหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่องมาตรากก กด กล กบ ตัวสะกดหลายตัว นักเรียนตรงนี้คำว่ามาตรากก แล้วก็นักเรียนเว้นไปนิดนึง และเขียนคำว่ากด เว้นไปนิดนึง เขียนคำว่ากล และเว้นไปนิดนึง เขียนคำว่ากบนะคะ เว้นไปนิดนึง เขียนคำว่าตัวสะกดหลายตัว บรรทัดนี้นักเรียนอาจจะเขียนหนึ่งถึงสองบรรทัดได้นะคะและบรรทัดถัดไปนักเรียนเขียนเลขหนึ่งตามด้วยวงเล็บนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะ เขียนว่าให้นักเรียนเติมตัวสะกดที่หายไปในมาตรากก อ่าสังเกตตรงนี้ครูจะเว้นไว้นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็หนึ่งจุด ครูให้คำมาคำที่ครูให้เติมนักเรียนไปดูมาตรากกนะคะ มาตรากกมีตัวสะกดหลายตัวมีตัวอะไรบ้างแล้วก็เติมคำอย่าลืมขีดเส้นใต้คำที่ครูให้เติมด้วยนะคะทำงานให้เรียบร้อยนะในเรื่องนี้ครูจะให้ทั้งหมดสิบคำเดี๋ยวครูจะส่งรูปไปในแชทให้นะคะ อ่าสิบคำด้วยกันอ่าห้าคำค่ะ ในมาตรากกครูให้ไปแค่ห้าคำเพราะว่าตัวสะกดมันไม่ได้เยอะ นะคะมีแค่สี่ตัวสะกดเองนะคะส่วนแผ่นต่อไป แผ่นต่อไปนักเรียนเปิดแล้วเขียนว่าเลขสองวงเล็บให้นักเรียนเติมตัวสะกดที่หายไปในมาตรากด อ่าเขียนแบบนี้เลยคำไหนที่ครูให้เติมก็อย่าลืมขีดเส้นใต้ ด้วยไม้บรรทัดนะคะไม่เอาขีดกับมือเปล่าๆนะคะ มีทั้งหมดสิบคำด้วยกันแม่กดนะคะเดี๋ยวครูไปเร็วนิดนึงนะเดี๋ยวจะส่งรูปไปให้ในแชทแล้วก็ นักเรียนฟังในวิดีโอนี้ก่อนนักเรียนจะได้ทำถูกต้อง ต่อไปแผ่นถัดไปเขียนว่าสามวงเล็บให้นักเรียนเติมตัวสะกดที่หายไปในมาตรากล นะคะอ่ะครูให้คำมา เติมเอาเองนะคะอ่านแล้วก็เติม มีทั้งหมดสิบคำด้วยกัน และมาตราสุดท้ายข้อที่สี่ แผ่นต่อไปแผ่นสุดท้ายให้นักเรียนเติมตัวสะกดที่หายไปในมาตรากบนะคะมาตรากบครูให้มาแค่ห้าคำเองนะอ่ะแค่นี้เองนะคะ หมดแล้วนะคะ อ่ะมีแค่ห้าคำนะ มาตรากกครูให้ห้าคำมาตรากดครูให้สิบคำเพราะว่าตัวสะกดมันเยอะ แล้วก็มาตรากลตัวสะกดก็เยอะครูให้ไปสิบคำนะคะและมาตรากบครูให้ไปสิบอ่าให้ไปห้าคำแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวไปเข้าสู่หน้าของครูนิดนึง นะคะนักเรียนดูวิดีโอก่อน วิดีโอครูไม่เกินห้านาทีพอดูวิดีโอเสร็จแล้วปุ๊บ ค่อยกลับไปเขียนเดี๋ยวครูจะส่งรูปไปในแชทนะคะไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนดูวิดีโอใหม่นะคะไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์